แล้วที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเกิดพายุงวงช้างนะคะมันแรงขนาดไหนแรงถึงขั้นว่าไปพัดเอารถไฟอะรถไฟนี่หนักนะคะทำด้วยเหล็กนะคะ
ยังไงฮะ อืม
พัดรถไฟตกรางนี่ต้องมีการซ่อมแซมกันนะคะคุณผู้ชมคืออย่างนี้ คือรถไฟเนี่ยออกเดินทางจากพิษณุโลกปลายทางลพบุรีมาประสบอุบัติเหตุตกรางที่รถไฟสถานีรถไฟบ้านกลางกับสถานีรถไฟอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะนี่ค่ะ คือวิ่งออกจากสถานีรถไฟบ้านกลางไปสักประมาณ5นาทีปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดลมพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็เกิดพายุหมุนงวงช้างนะคะคือใช้คำว่าถล่มค่ะลมแรงมากชาวบ้านในพื้นที่บอกแบบนี้นะคะแล้วกระแสลมที่มันแรงเนี่ยหอบเอาโบกี้ตู้โดยสาร2ตู้เนี่ยพลัดตกรางเลยนะคะ
อืม
กีดขวางการเดินรถในเส้นทางสายเหนือทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องเลยหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ต้องมีการมาเคลียร์กันเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมีการคือใช้คำว่าเก็บกู้ด้วยมา
อืมอืม
พยายามซ่อมแซมนะคะเพื่อที่จะให้รถไฟที่ตกรางเนี่ยออกจากขบวนให้ได้ก่อนเพราะว่ามีผลต่อการเดินรถนะคะ
สองตู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะนะคะ
ตู้แรกเนี่ยเขาหล่นลงไปในกลางทุ่งนาเลย
ใช่
นะครับส่วนอีกตู้หนึ่งก็ นะครับล้อทั้งสี่ด้านเนี่ยตกจากรางก็ต้อง
ค่ะ
รีบเร่งซ่อมนะครับ
หน้าต่างแตกกระจายเลยนะคะแต่ว่าเอาล่ะเคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ